My name is not important.
ชื่อของฉันมันไม่สำคัญหรอก
What is important is what I'm going to do.
สิ่งที่สำคัญก็ คือสิ่งที่ฉันกำลังจะทำ
I just fucking hate this world
ฉันก็แค่ เกลียดโลกใบนี้ และไอ้พวกมนุษย์หนอนที่กำลังชอนชัยซากของพวกมัน
and these human worms feasting on its carcass. My whole life is just cold, bitter hatred.
ทั้งชีวิต ของฉัน เหน็บหนาว ขมขื่นแล้วก็ เกลียดชัง
And I always wanted to die violently.
และฉันต้องการที่จะตายอย่างรุนแรงเสมอ
This is the time of vengeance,
และนี่คือการเอาคืน
and no life is worth saving.
และไม่มีชีวิตใดที่มีค่าพอ ที่จะยอมไว้ชีวิตให้
And I will put in the grave as many as I can.
และฉัน จะส่งมันลงไปหลุม เท่าที่ฉันสามารถทำได้
It's time for me to kill.
ได้เวลาแล้วสำหรับฉัน ที่จะฆ่า
And it's time for me to die.
และได้ เวลาแล้วสำหรับฉันที่จะตาย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาอยู่กับเกม Hatred นะครับผม เราก็จะมาฆ่าคนนะครับ <laughs> โอ้โหแม่งเกมมันโหดร้ายทารุณมาก เดินมาถึงมันฆ่าคนเลยอ่ะ มันโหดแล้วเราอืม ดูครับ อือหือ
No more useless words.
ไหนอีกไหนอีก ให้ฆ่าอีก สี่สิบห้าคนมามามา บ้านหลังนี้คนเยอะว่ะ หลังนี้คนเยอะ อย่าหนี อย่าหนี พวก อือ อือหือเอามีดจ้วงคอเลย ยิงทีวีนี่ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนอย่างโหดไล่ยิงคนนี่กระจาย แต่ยิงทีวี ทีวีไม่เป็นไร ทีวีไม่ไม่ช็อตด้วยนะ เออแจ๋วดีเหมือนกัน อ้าว รู้สึกว่าเหมือนตำรวจจะได้ยินเรานะครับ มีตำรวจอยู่ข้างหน้าด้วย นั่นไง ตำรวจเหรอ น่าจะตำรวจนะมีปืน มา ต้องแอบไปอ่ะ นี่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 มาซุ่มห้องนี้ มันเห็นเราได้ไงวะ เออ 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 น่าจะเป็นประชาชประชากรที่มีเอ่อ มีปืนด้วยเฮ้ยตำรวจมาแล้วเอออืมตำรวจ
The first human shields.
อืม ตำรวจ ตำรวจ อือหือ อือหือกระซวกไส้มาอีกแล้วเหรอ คุณตำรวจจู้จี้ เดี๋ยวหนีสิ อืม ไปข้างหน้าดีกว่าแถวนี้รู้สึกว่าเหมือนคนจะน้อยละ อีกสามสิบเก้าคน หลังนี้เงียบเหงาจังวะ ต่อมาหลังนี้ หลังนี้ ปุ้ง ตายไหม เฮ้ย เอาไอ้นี่มัน <laughs> มันหัวเราะแล้วมันตกใจวะ อืม ไหนอืม นี่อีก ไหนอีก ไหนอีก ฮะ ข้างหน้าเหรอ โอ้มันมีถังแก๊สให้เรายิงด้วย ยังไม่ลองยิงถังแก๊สเลย อืม ข้างในมีอะไรครับ มีคน บ้านอะไร มันเป็นบ้านเหรอ หรือพวกหอพัก มันหลังใหญ่จัง เหมือน มีคนที่อยู่เยอะ อ๋อเป็นเป็นบ้านนั่นเอง มีสองเตียง เอ้าโหไม่ตายปลุกอึดตายยาก เอ้ายืนรออะไรล่ะ หนีสิ หนีสิ ถ้าไม่หนีพี่ก็ยิง อืม สองตัว สองตัว อืม จะเดินหน้าไปเรื่อยนะ ไปที่มีคนเยอะๆ เอ้ย คุณตำรวจ กลัวตำรุน อ้าว โอ้ออกประกาศแล้วครับ ตำรวจ ให้อยู่ในที่ปลอดภัย โอเค ให้ไปเอ่อ จัดการที่ อะไรนะสถานีตำรวจ
All the flock in the same barn.
อืม
Birds of a feather.
สถานีตำรวจเหรอ
Die together.
ข้างหน้าไกลปะวะ ลุยเลยเอ้ย เดี๋ยวของนี้มันคนเยอะอะ อืม ปาระเบิด อือ อืม ตำรวจ ตำรวจ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแถวนี้เยอะ เยอะ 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 ยิงเข้ามาได้ปะ ไม่ได้ดิ อ้อมจากข้างหลังได้ไหม เขาจะอ้อมจากข้างหลังได้นะ นี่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  นี่ นี่ ประตูพังเลย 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 นี่ เอ้า เฮ้ย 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 ทำไมยิงไม่โดนล่ะ เออ มา มา มาครับ มาครับ ในคุกยังมีอ่ะ มาครับ มาครับ เฮ้ย เยอะ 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 เยอะไปแล้ว จัดการตำรวจดีกว่า เอ้า อ๋อกระสุนปืนกลเราหมดแล้ว อือหือ อ๋อ เก็บจากตำรวจได้นะกระสุนปืน ปืนพก อือ อืม ตาย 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 ตำรวจ ตำรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันมาลุมว่ะ ไม่ลุมได้ไง นั่นที่ของเขา เอาไป โอ้โห วิ่งมาหาขนาดนี้ วิ่งมาหาขนาดนี้ ก็รับไปสิจ๊ะ รับไปสิจ๊ะ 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 มันจะวิ่งมาหาเราทำไมวะ มันก็รู้นะว่าเข้ามาจะโดนยิง โอ้โห ตำรวจดักรอข้างหน้า ข้างนอกเต็มเลย มันออกมายิงให้ ออกมายิงให้ เดี๋ยวเดี๋ยว ตำรวจตำรวจตำรวจเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ โยนอะไรเข้ามาตะกี้ มาหมดยังไอ้น้องโอ้ข้างนอกเต็มไปด้วย police เต็มไปด้วย police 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 เออ ดอง โอเค โอ้จะหมดแล้วเหรอ ข้างซ้ายสองตัว เออ ไหนคุณตำรวจคุณตำรวจ น่ะเรียบร้อย เอาหมดแล้วเหรอ นี่ห้องห้องอะไรวะห้องขังดิ มีห้องอาบน้ำด้วยเฮ้ยมีบันไดด้วย ข้างบนน่าจะอยู่เยอะ มีข้างนอกอีกสองคนเฮ้ยโอ้โหนั่นไง นั่นไงว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียวเอ้ยเข้ามาในห้องก่อน พลังชีวิตจะหมดพลังชีวิตจะหมด ยิงประตูเล่นเลย หมดยังข้างบน อืมตายยังคุณตำรวจ อืมอ้าว เฮ้ย เฮ้ยอ๋ออยู่นี่นี่อยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง ห้องข้างก็มี อืมอืม คุณตำรวจคุณตำรวจโอ้โห โหดร้ายจริงๆว่ะ โหดร้ายจริงๆนี่ มาแล้วสองตัวยิงสิครับยิงสิครับ ยิงสิครับรออะไร ยิงสิครับรออะไร อืม หมดยังขึ้นมาไหม โหอยู่ข้างล่างอีก อ่าเรียบร้อยครับจัดการสถานีตำรวจแล้ว อ่ะอีกสามตัวเหรอ อ่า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  ไหนอีก ไหนอีก ไหนอีกอืม ให้เรียบ ไปไหนต่อเฮ้ย อะไรอืมอืมอืมเก่าเก่ามันตั้งแต่รุ่นไหน
The lowest common denominator.
ตาย ออกมาจากที่นี่เหรอ
All.
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนให้ฆ่าอีกคนนึง อืออือขออย่างฆ่าอย่างโหดเหี้ยมอ้าว ตายไปซะแล้วงั้นไปแล้วครับ
I never thought it
ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ในการฆ่าไอ้พวกเพื่อนบ้านทั้งหมดของฉัน
I can feel
ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดของพวกมัน
the suffering
ความทุกข์ทรมานของมันที่ไหลผ่านเส้นเลือดของฉัน
like the most
มันเหมือนกับฉันกำลังติดยาชนิดรุนแรง
and I need
และฉันต้องการอีก ต้องการอีกมากเลยล่ะ
the human shield.
โล่มนุษย์มาถึงแล้ว
I'll hide.
ฉันจะไปซ่อนเพื่อดักซุ่มโจมตี มาถึงเวลาแล้ว
To shoot some
ที่เราจะยิงกระป๋องเนื้อกัน
meat.
นี่ขำให้เวอร์ก่อน
Come on, you
มานี่สิไอ้พวกปรสิต ความตายกำลังรอพวกแกอยู่ พวกแกมีบทเรียนที่จะต้องเรียนรู้นะ เอออืมโอ้ยพวกนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนมันกลเหลือเกินโอ้ยมีระเบิดด้วยว่ะอืมอืมเดี๋ยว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 กระสุนหมด เออเก็บปืนได้ไหมโอ้ยได้ได้ด้วยปืนนี่ก็กระสุนหมดแล้วไปดีกว่า อ่า อืม โอ้โห อ้าวนัดเดียวเองเหรอ โอเคครับสำหรับ Hatred นะครับผม ต้องขอจบ part แรกก็เพียงเท่านี้ก่อนครับ โอ๊ยเดี๋ยว ก็เลยจะบอกกล่าวลาคุณผู้ชม โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ รักทุกคนครับ